สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับผมจะเปิดนะครับตั๋วของฟรีเนาะของรางวัลจากอีเวนต์ของลูฟี่นะครับ ก็เมื่อวานนะครับอีเวนต์ของลูฟี่นะครับก็ได้จบลงไปเนาะจบไป3 ทุ่มนะครับ อีเวนต์เนี้ยผมไม่มีตัวละครใหม่แล้วผมเป็นทีมเกลือ ลงรอบหนึ่งอ่ะมันได้แค่ประมาณ400 300เอง มากๆหน่อยก็ประมาณ600ซึ่งมันโคตรน้อยเลย ผมลงเล่นนะครับไปทั้งหมดก็คือ85รอบ85รอบคือมันโคตรเยอะเลยครับแต่แต้มผมนั้น ไม่ถึง 40,000 ครับโอ้โหโคตรแบบ <laughs> ทรมานอ่ะ ลงทีนึงได้300 400แต้มนะครับแล้วก็จบลงที่ 39,700 แต้มครับซึ่งมันขาดอีกแค่300แต้ม ผมก็จะครบ 40,000 แล้วก็ได้เพชรฟรี เวลาหมดก่อนครับเมื่อวานโคตรหัวร้อนเลย <laughs> มันเหนื่อยนะทีมคนเกลือนะแต่วันนี้ก็จบลงไปเนาะช่างมัน เพชรเพิร์ดฟรีไม่ได้ช่างมันครับแต่ตั๋วพวกตั๋วแดงตั๋วทองแล้วก็แผ่นศิลาได้ครบเนาะ 30,000 แต้มนะครับ แล้วก็มีข่าวนะครับว่าเดี๋ยวใน PVP Pirate Rumble นะครับรอบหน้านะครับก็จะเป็น Super PVP นะครับซึ่ง Super ก็คือจะมีการแข่งขันของกิลด์เนาะ ก็แนะนำว่าช่วงนี้หากิลด์กันซะเดี๋ยวจะมีการแข่งขันเกี่ยวกับกิลด์นะครับในโหมดของ PVP นะครับ แล้วก็รอบนะครับจะเริ่มในวันที่ 15 นะครับ 10 โมงเช้านะ ถ้าหากเล่นครบ 50 รอบหรือชนะครบ 50 รอบนะครับแจกชิกกี้นะครับชิกกี้6ดาวฟรีๆนะซึ่งชิกกี้หน้าตาก็จะ เป็นประมาณนี้ครับ มันคือตัวละครนะครับของ The Movie Strong World ภาค1เนาะเอ้ยภาค10สิใช่ไหมขอนับกันภาค10เนาะ ชิกกี้นะครับตัวนี้ครับมันคือตัวละครของ The Movie เนาะ ก็มันแจกชิกกี้อย่างเงี้ยหมายความว่านะครับชิกกี้นั้น6ดาวบวกก็จะตามมาเนาะ ชิกกี้6ดาวบวกน่าจะดูเท่ขึ้นแล้วก็ skill ดูดีมากขึ้นนะครับเพราะชิกกี้6ดาวตอนเนี้ย ว่ากันตามตรงนะครับตรงๆเลยครับก็คือแม่งโคตรกาก <laughs> โคตรกากมากครับ skill ก็คือแค่ทำ damage แล้วก็เปลี่ยนแค่เป็นเนื้อนะครับ คือมัน <laughs> กากมากอะนะแล้วกัปตันก็เล่นยากนะครับคือมันต้องกดเรียงสีอะไรอย่างเงี้ย เล่นยากมาก support ในปัจจุบันก็พอใช้ได้อยู่แหละ support ก็พอได้อยู่นะ แต่โดยรวมนั้นก็คือชิกกิมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโคตรเก่า และโคตรกากเนาะ6ดาวบวกมาก็ดีจะได้ดูดีขึ้นจะได้ดูน่าเล่นมากขึ้นนะครับ มาเปิดตัวครับ เปิดตั๋วฟรีนะครับช่วงท้ายคลิปผมจะเปิดกาชานิดหนึ่งนะ แบบเสียเพชรนะ ช่วงแรกครับมาเปิดตั๋วฟรีครับตั๋วฟรีเริ่มจากตั๋วทองนะครับ ซึ่งตั๋วทองเหรอตัวละครที่อยากได้จากตั๋วทองเหรอ อ้อตัวใหม่ครับพวกโรบินนามิโซคิงม่วงเนาะ <laughs> เก่าอีกแล้ว นะตัวใหม่มาตัวฟรีมา แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับอาจจะมีการแจกตั๋วแดงฟรีแล้วก็เพชร10 เม็ดอีกช่วงบ่าย 3เนาะอาจจะมีนะครับ อาจจะนะเพราะเห็นเขาว่ามันมีกิจกรรมเนาะในการแจกนะครับแต่ไม่รู้ว่าแจกวันนี้หรือพรุ่งนี้เนาะ ก็รอนะครับแต่วันนี้ขอเปิดตัวที่ได้จากก่อนได้จากรางวัลก่อนนะ ส่วนของรางวัลนะครับอันดับนะครับอันดับของกิจกรรมลูฟี่เนี่ยก็รอ ประมาณ 3-4 วันมั้งก็จะแจกเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นของรางวัลของการเก็บแต้มนะครับ 20,000 30,000 แต้มเนาะตัวนะครับแต่ตัวละครใหม่ๆ อย่างที่มาเลยฮะคิลเลอร์โคตรเก่าครับ number 300ครับ มาตัวใหม่มานี่ตัวแดงฮะ อีก4ใบนะครับ4ใบนี้คือตั๋วแดงทั้งหมดนะครับก็จะได้6ดาวแน่นอนเนาะ6ดาวที่อยากได้ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นลูฟี่กลุ่มเก่าสีเหลือง รู้สึกอยากได้ขึ้นมาฮะเพราะมันคือตัวละครตัวเก่าตัวเดียวที่ผมยังไม่มีนะครับ <laughs> เก่าจริง อันนี้ก็เก่าเกิน อ๋อไอ้เจ้าหนวดขาวนะครับหนวดขาวสีแดงครับโคตรเก่ากึกเลยครับถามว่าเก่งไหม เวล150เก่งมากครับก็ดีนะได้มานะครับจะได้เอาไปอัพเนาะ150เก่งมากๆถ้าหากเวล99อ่ะมันก็ธรรมดานะ <laughs> มาตัวใหม่ครับตัวใหม่หรือขอซ้ำๆเก่าๆชิกิซ้ำก็ได้นะ มา โอ้โหขอชิกิได้ชิกิครับโอ้โห สมพรปากเว้ย ขอชิกิได้ชิกินะครับ ดีเหมือนกันครับ จะได้เอามาอัพนะเพราะเดี๋ยวเตรียมตัวเนาะรอ6ดาวบวกนะครับตอนนี้ก็ ขอซ้ำๆมาก่อนครับชิกิเนี่ย ยิ่งซ้ำยิ่งดีนะมา ชิกิตัวนึงมา โอ้โหเก่ากึกจริงครับลูฟี่ครับลูฟี่ในตำนานครับตัวละคร6ดาวตัวแรกของเกมนะครับ ลูฟี่ในตำนานครับ ตัวแรกปะไม่ใช่สิหนวดขาวตัวแรกเนาะ ก็เก่ากึกเหมือนกันแหละตัวนี้ก็เวล150จะเก่งนะครับ ต้องเวล150นะ <laughs> พวกเนี้ยมันโคตรเก่านะครับรู้สึกว่าการเปิดกาชาครั้งเนี้ย ตัวเก่าออกเยอะเหลือเกินนะครับแต่ตัวใบนี้ ตัวเก่าไม่มีครับตัวใบนี้ครับจะมีแค่นี้ครับ จะเป็นตัวละครใหม่ทั้งหมดเนาะตั้งแต่เลจูวิวี่ครับจนถึงอาสามขาฮูฮูนะครับมาเรียนะ ซึ่งตัวที่อยากได้ครับพูดมาหลายคลิปแล้วครับพูดมาหลายกาชาฟรีแล้วครับก็คือ ลอฟ้า หามานานครับอยากได้มานานครับถ้าหากไม่ออกลอฟ้าขอเป็นโอเด้งเหลืองก็ได้นะ <laughs> โอเด้งเหลืองผมก็ยังไม่มีนะครับ เนี่ยลอฟ้าโอเด้งเหลืองนะครับหรือจะเป็นไอ้เจ้าคิดม่วงก็ได้เหมือนกันนะครับ มาตัวใหม่ครับขอแค่ไม่ซ้ำก็ให้ชื่นใจนะครับ ฮูฮูมาเลียก็ได้นะขอแค่ไม่ซ้ำให้ชื่นใจกันมาเลยมา
俺の仲間になれ。ルフィは振り向いてくれるじゃない。
คืออีเวนต์ของไอ้เจ้าลูฟี่อ่ะ ผมใช้ support โบอาเยอะมากๆแล้วจะออกมาอีกทำไม เพื่ออะไรทำทำไม โอ้ยตัวซ้ำอีกแล้วเล่นตั้งนานแม่งซ้ำหมดเลย น้ำตาจะไหล ขอเปิดกาชาเสียเพชรสักหน่อยครับ มา กาชาเสียเพชรนะครับก็ จะเปิดกาชาหาอุตะต่อดีหรือจะเปิดกาชาของ Treasure Map เพื่อจะหาโซโล่ โซโลหาเพื่อนดีกว่า <laughs> แต่อุตะเนี่ยมันอยากได้เหมือนกันนะคือลงเล่นอีเวนต์ของลูฟี่นะครับยืมเพื่อนอุตะใช้ซะแบบโอ้โหใช้เยอะมากนะตั้ง80กว่ารอบนะครับใช้เยอะมากเพื่อนอุตะเนี่ย แต่วันนี้ขออุตะเป็นของตัวเองนะ ขออุตะเป็นของตัวเองนะลุงนะมันได้นะลุงมันนะ มา ถ้าเปิดครบ10 ครั้งปกติเนาะ ไม่อะผมยังเชื่อมั่นในกาชานี่ครับ อุตะหรือลูฟี่กลุ่มใหม่ limited อันนี้อยากได้เหมือนกันครับลูฟี่กลุ่มใหม่ limited หรือ โกดีโรเจอร์คู่กับหนวดขาวครับอันนั้นก็อยากได้เพราะยังไม่มี มา limited limited อุ ตะลูฟี่กลุ่มใหม่โรเจอร์คู่หนวดขาวเสียงสูงไปไหนมาเลยมา limited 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 แดงแดงแดงมาแดงแดงนะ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 โอ้ขอบคุณครับโอ้โหนึกว่าจะไม่ออกแล้ว ขอบคุณครับใบหนึ่งก็ยังดี มาเลยมาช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 า รู้ไหม ไอ้เปิดกาชาช่วงของลูฟี่กลุ่มอะนะช่วงตอนต้นปีอะ ผมได้แชงฮาโลวีนอะจนเวล150อะ คือได้แม่งเยอะมากได้จน150อะ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเกลียดขี้หน้านะ <laughs> ได้มาเยอะมากอ่ะแชงฮาโลวีนได้มาเป็นแบบโอ้โหมันจะเยอะไปไหนอ่ะ ขอโรเจอร์คู่ครับไม่เอาโรเจอร์ล่างอ้วนครับขอโรเจอร์คู่ครับ เบลโลครับ อันนี้ชื่อนะเบ็ตตี้อ่ะเบ็ตตี้ เบบี้ไฟครับ ไวโอเลตนะครับแล้วก็ แหล่ลี่เขียว หมดหวังแล้วว่ะไม่รู้จะเปิดทำไมเนี่ย รู้สึกหมดหวังแล้วอ่ะ โอ้ โห โอ้โหเปิดมา9 ครั้งตัวใหม่ตัวแรกโอ้แม่เจ้าลูไอ้ใช่นามิม่วงครับตัวใหม่5 ดาวครับโอ้โหเปิดมา9 ครั้งนะครับ9 ครั้งตัวใหม่1ตัวนะครับ1ตัวนะจริงๆนะ <laughs> จริงๆนะ9 ครั้งตัวใหม่1ตัวนะครับโอ้โห แม่งโคตรเชี่ยเลย โอ้ยมา ครั้งที่10นะครับ <laughs> ครั้งที่10แม่งเปิดโคตรเยอะเลยกาชานี้ครั้งที่10นะครับมา ครั้งสุดท้ายครับขอพรนะขอพรนะช่วยนะ ขอพรดวงดีๆนะดวงดีๆขอให้ได้สิ่งดีๆขอให้ได้ตัวละครใหม่เถอะนะ มา เมื่อกี้นี้ผมตัดคลิปไป ได้ยินอะไรไหมครับก่อนตัด ตุ๊กแกครับ เสียงตุ๊กแกร้องครับ ตุ๊กแกทักเว้ยตุ๊กแกทักจะเปิดต่อดีไหมเนี่ยตุ๊กแกยังทักอ่ะ เฮ้ย เปิดกาชาทำคลิปมาเป็นพันๆคลิปนี่คือครั้งแรกที่ตุ๊กแกทักนะเนี่ย ตุ๊กแกร้องครับในคลิปนะครับเปิดต่อครับ <laughs> มา มันต้องมาแล้วมามันเป็นสิ่งที่แปลกมากๆเลยมา ครั้งสุดท้ายครับของกาชานี้ถ้าไม่ได้ผมไม่เปิดต่อแล้วไม่ว่าจะได้เพชรมาเท่าไหร่ก็ตามผมจะไม่เปิดต่อแล้วเพราะนี่คือครั้งที่10นะครับ มา อุตะ อุตะ มา อุตะ มา อุตะมา อุ ตะมาเลย limited ครับซูเปอร์ซูโก้ limited แดงมาแดงมาแดงแดงแดง limited แดงแดงมาขอบคุณครับแดงมาแดงแดงแดงขอบคุณครับ มา เชื่อมั่นกับซูเปอร์ซูโก้ limited โซคิง โดฟามิงโกบรูโน่ ไวโอเลต เฮอร์คิวลิส แล้วก็ชา หนวดดำ ไม่ต้องหัวเราะเลยแม่งเหมือนโคตรเดจาวูเลยเวนคลิปก่อนมันก็ออกมาหัวเราะ ดอนชิงเจียว โมโมสุเกะกับโมโมสุเกะมานะครับอุตะต้องมาครับชื่อคล้ายกันครับ ไวโอเลตมาครับอุตะต้องมาครับชื่อคล้ายกันครับ
話し合いたい
ตัวเกลียดเกมจังเลย ไม่เปิดแม่งแล้ว ไม่เปิดแล้ว ถึงอุตา6ดาวบวกจะมาถึงลูฟี่ถึงแชงจะมาตู้ก็ไม่เปิดแล้วไอ้เกมเนี่ยไอ้เปิดทีสิ้นปีแล้วกันไปเปิดแม่งแล้วงุนงิด